เงาะจ้าเพื่อนๆเงาะสวยๆมาใหม่ๆนี่เลยวันนี้เก็บตัดมาใหม่ๆเลยจ้า ลูกโตๆใหญ่ๆเลยนะเห็นไหม สวยๆเลยจ้า นี่เข่งหนึ่งนะคะนี่ พร้อมทานพร้อมทาน ลูกค้าอยู่ในพื้นที่ระยองแวะมาได้นะคะ ที่ร้านผักผลไม้น้องเดียสวนผลไม้ จะมีเฉพาะปีหนึ่งมีครั้งเดียว ในสวนของเรา สวยไหมคะลูกโตๆใหญ่ๆ เดี๋ยวแม่ค้าให้ดูเนื้อนะ นี่เลยใช้ฟันแกะ สวยไหมคะ อันนี้ลูกแดง ฉ่ำ เนื้อฉ่ำๆเลยจ้า สวยๆเลยจ้า